สบายดีเนาะคลิปนี้เขาจะมาเทรดหาเงินลกเกพอร์ตเขาเนาะคือมือนั้นเนาะเขาได้เทรดหาค่ากาแฟเนาะปัญหามันก็คือคิดในเขาติดลบอยู่ประมาณเอ่อพ่นก่อนนะหกร้อยเนาะแต่ว่าพอร์ตโดยรวมยังกำไรอยู่สองร้อยเพราะว่าก่อตนี้อ่าที่ได้เติมเข้ามาพันห้านะปัจจุบันนี้ก็ มีเงินอยู่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเนาะโอเคกะเมื่อน,นั้นเขาได้ไปมองไงเขาก็เดินไม่เอาไงเนาะเกือบลอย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 ทำอิดกระเทืนไม่ซิบเหรียญพอละแต่ว่าเอาตลาดงามเนาะส่เดอรอแล้วก็ติดลบติดลบมาได้คืนแล้วก็ลบลบอ่ะกะถือว่าติดลบอยู่ติดลบก,กำไรเนาะบอเมเนติดลบทึนเนาะ <c oughs> มาเมื่อน,นี้เขาจะมาเทือด ลองเบิงเนาะซึ่งว่าที่ได้เขามาสังเกตตลาดทองคำเนาะซึ่งมัน,มนปิดขาลงเนาะแต่ว่ากาน่าจะลงมาเจอครับแนวต้านเนาะเดี๋ยวที่จะมาให้เทคนิคการเนี่ยรับแนวต้านไปนำเนาะมันก็สิบยู่ประมาณนี้เนาะมาไมนะ่น่าเขาจะมาออกเลยนะกดเอาเงินออกมาก,ก่อนออื เอาออกมาเบิดเลยเนาะเพื่อว่าเขาจะแก้พอร์ตตัวนี้เนาะเขาจะเดินไม่อาวสูงแน่ท้าบิดเขาจะไปลอยหนึ่งลอยหนึ่งก่อนเนาะเพื่อว่ามันจะโพดิไซเวลาหลายแต่ว่าพลาดในกะเขาจะเสียนักกูเกิลเนาะแต่ว่าโตที่มันติดลบไปหันมันจะปิดกําไรเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมั่นใจน้อยนึงเนาะเชื่อว่าตัวนี้จะเป็นอ่าโตกลับต,ตัวเนาะ เขาลองซื้อไปก่อนเนาะโบเฝ้าเดินไม่ญ่เนาะเพราะว่าเขาบ่าทันได้ผู้จังหวะของตลาดปานใดเนะาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องซิมซิมเนาะอ่าออเดอร์แรกเขาซื้อไปร้อยหนึ่งเบื้องก่อนเนาะอ่าสังเกตแท่งนี้คันตามเทคนิคเนาะมันจะเป็น engulfing เนาะถ้าว่ามันบ่มีแหงขายลงไปต่อเนาะอ่าถือว่ากาสิว่ามีแหงขายแฮงซื้อสู่กันอยู่ปัจจุบันนี้ แต่ว่ากัยังบลงผ่านหัวตัวนี้เนาะหวังว่ามันจะหับอยู่อ่ะแหงซื้อยึกขึ้นมาหนึ่งเนาะเอ,อูดีแต่ดีแตเ่เซ็นตัวนี้นี่มันต้านอยู่เนาะตอนเขาออกออเดอร์เนาะแต่ว่าพราะดีเบืดเวลานี่ก็ถือว่าตรวดเนาะตรวจลงนะไม่แรกเขาก็วินแต่ว่ารู้สึกว่าคำนี่เมันอยากสวิงแหงเนาะที่ไปสังเกตบงบิกคอยกันเด้อ สังเงกตเบิ่งก,กาบิตคอยน์เบิดนึงกัดกาบิตคอยเอาอิตเตอรเรียมเนาะกระเทนเดียวกันกับ,บิตคอยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเลือกเทรดบิตคอยดีกว่าบอกเอาบิตคอยซะเนาะเพราะว่ากาฟทองคำนี่มันคือจังว่าเป็นสวิงแหงเอาลงไปซะทองคำนี่คือว่ากดตัวลายเนาะโอเคเนาะ บิตคอยเขาจะเบิงจังหวะของไม่รอก่อนเนาะเครดิโตนี่สองสามวินาทีมีผลเนาะเพราะว่ามันจะกระซากแต่ว่าทองคำนี่มันจะเป็นเทนแต่ว่าเขามันสายส่วนเทนเนาะคือเมื่อนั้นกระส่วนเทนได้จังติดลบเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะบเ,เห็ุแบบเก้าเนาะอะฮะบวลงกระซื้อเนาะไม่นี่ค่อนข้างนักมั่นใจว่ามันจะไปทางซื้อหลายกลัวเนาะเพราะว่า หัวตัวนี้เน,ะนาะน่าจะเป็นหกสิบเอ็ดจุดแปดของขึ้นนี้เนาะมันใจลายเติบหวังว่าจะบุพิกเนาะเพราะว่าไม่นี้เขาค่อนขางว่าเบืองตลาดสังเกตเทนมันลงมาเนาะเทนมันลงมาแบบนี้แล้วมันจะมีแนวหับอยู่นี่เนาะค่ๆว่าไงกับบอลมันเคยขึ้นไปสั่งหายแล้วมันสั่งหายไหม ให้เก่าจะเป็นเนี่นแนวคับเนาะมาเมือนะ่อเขาก็เทรดบิตคอยน์แหะติดลบเนะ่ยแต่ว่ามื่อนี้บวกมาแล้วเนาะโอเคเขาเอาจกมาพันเจ็ดเอาโปรฟิตจากพนะันสี่พันหาเนาะแล้วเขาจะถอนในคลิปต่อไปหวังว่ามันจะได้ <laughs> โอเคเอาร้อยสาวหา้าจำสองสองที่จะมาเทรดแบบนี้เนาะเองซื้อไปก่อน หนึ่งวิก็ซื้อได้แต่ว่าขดผังเสี่ยงเนาะก่อนห้องก็อยากเดินไม่ญ่หลายถามว่าปิดไปได้บอกกับกับปิดไปได้ยูเนาะเพราะว่ามันมีราคาคาดหวังในทางเทิงเนาะแล้วก็มีแกร็บระวางใส่เทียนกับเส็น SMA เนาะแต่ว่าขึ้นไปนอยนึงก็ถือตกลงมาเนาะมองางกับตัวนี้เขาสังเกตเส็นมัว,มวตัวนี้มันจะเป็นเส็นราคาที่ว่าเป็นราคากลมๆเนาะ428 40ปีประมาณนี้ คนจะมาตั้งซื้อตั้งขายไว้หันเนาะโอเคจิตวรรญาของตลาดกะที่ว่าอะไปหืกึกแนวต้านทั้งทงเนะงงาะเพราะไงกัมันจะกลับตัวเป็นขาลงแล้วเนาะถือว่าบทะลุบเบรกเนาะเมื่กี้นี่เฮาไปาลอยเสาป่ายเนาะ่ะไม่นี้เดินจากสามร้อยหลงเบิงแต่ยังกำไรอยู่เนาะยังกำไรอยู่เป็นสองเขียวลงแดงอะ หวังว่ามันจะปิดสามแดงเป็นไฮทะลุลงแบบนี้เนาะมาเบิงกันมันจะโล่งในฮาบอววังกี้นี้ก็ขึ้นไปเขียวแล้วก็ถึกที่ขายลงมาเนาะมีแห้งซื้อแล้วก็ถึกที่ขายลงมาหวังว่ามันนี่จะปิดเดจ้าบูโอเคลงมาละลงมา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 คันมันเป็นเทนจังหวะแบบนี้เขาสังเกตโตที่ผ่านมาใกล้ๆนี้เนาะ ใกล้ๆนี้ว่ามันเคยเกิดยังขึ้นเนาะแล้วเห็นบ่าตัวนี้เป็นต่อๆกันสีแทงเนาะเบื้องไม้นี่เนาะคันมันก่อเป็นสีแทงถ้ามันยาวลงมานี่จะงามเลยเนาะเขาจะซื้อส่วนกลับไปแต่้ากว่าอ่ามันอยู่เออมันหลุดแล้วเนาะมันหลุดมันหลุดมันหลุดไม้นี่เขาจะเบื้องอย่างหวะมันก่อนเนาะอ่าที่จะไปเอาปลายไปเห็นมันได้ไว การที่เขาเทรดเงินเยินเนาะเทจะวาทุกคิปเลยเขาจะชิวกับตลาดแล้วจังหวะใดที่ว่ามันบกแมงบ่ชัดเจนอยู่เขาบกฟ้าวอ,อกเนาะเขารอได้หนึ่งนาทีเขาก็ตอลรอกเนาะบางท่อรอเป็นหานาทีสิบนาทีให้มันคอนเฟิร์มเทรนด์ก่อนหากว่าเขาจะเทรดเทรดเทรนด์เนี่ยเขาต้องเบแนว็อกแนวต้านดีๆเนา,า,นเนา,านะเอเคเนาะไม่นี่ก็ถือว่ามีแฮ้งขายลงมานิดเดียวเนาะเห็นบ่จะมีแฮ้งซื้อกะัากลับไปที่นี่ อันตรายเนาะเพราะฉะนั้นเลงเขาบุฟฝ้าออกเขาต้องเบรงเทรนต์ให้มันชัดเจนก่อนถือว่าไม่นี่หากว่าได้เขาจะปิดจ็อบเนาะเขาจะปิดจ็อบไปก่อนแล้วเขาจะถอนก่ะปลไรออกเนาะจงกระทินไว้ประมาณนั่นก็ <c oughs> <c oughs> ถือว่าบอมีแห้งขายต่อเนอะหากว่าไม่นี่ปิดเขียวเขาจะตามเนาะตามซื้อไปเลย บางเืออจะเป็นแนวฮาบอยู่นี่เนาะแต่ถาว่ามันมันยังวกคอนเฟิร์มเทรนด์อยู่เนาะอือฮึยังมีแห้งขายกลับตัวเนาะยังมีแห้งขายกลับตัวลงไปโบไปหนาาหลังเนาะไม่วิดไม่ลอสอยู่นี่เนาะ <laughs> คือชีบโบขึ้นแล้วแหละเนาะลงเงวเสมอเทียนแับน,นี้เนาะ เทียนเสมอเทียนน่ะจะโบกขึ้นอมีแหงขายลงมาต่อเนาะ,ะถือว่ามันก๊อปปี้เทนเก่าเนาะกับก๊อปปี้แหงเทียนตู่อมามาก่อนเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นการคอนเฟิร์มเทนขาลงเนาะมันเป็นสองแหงเขียวลงมาเด็กเนาะโอเคไม่นี้เอาอยังยัง,ยงมีพื้นที่ให้มันลงเนาะหวังว่าจะบมีแหงซื้อกลับ คันมีแห้งซื้อกับเขาจะยูทึนพอดีแล้วเขาจะบบได้กำไรเลยในคลิปนี้อโอเคขึ้นไปแล้วเนาะก็คือว่ายังมีแห้งแนวต้านเนาะแห้งแนวต้านยูนี่ยูเนาะบงลงละเนาะขั้นขึ้นสูงขนาดนี้บ่ต้องหวังเนาะ ถือว่ามีแหงซื้อกระซัดกลับไปตลาดบิตคอยก็ขอนข้าง,งว่าคือขึ้นเนาะช่วงนี้เนาะถือว่ามีแหงซื้อแหงขายแหงสัดเจนเนาะโอเคแต่ว่าไม่นี่เขา่อนข้าขง,ขง,ขงบ่หมั่นใจบันไดเนาะขอนข้างบอมั่นใจบันไดเพราะว่ามันจะเอ่อกำกึ่งระวางจะขึ้นก้าจากลงอยู่เนาะอ่ะขึ้นไปละที่จะตบขายลงมามึงดู มันจะทะลุไฮเลยบะหรือมันจะลงเนาะโอ้แหงซื้อแหงได้เนาะหวังว่าจะมีแหงขายตบลงมาเนาะม,มาลุ้นน้ำกันแต่ว่ามีแหงซื้อกระซ่าขึ้นลายเนาะแหงซื้อกระซ่าขึ้นไปอ่ะปัจจุบันนี้่ถือว่ามีแหงขายตบลงมาหน่อยนึงอ่ะ แบบบุกกาอธิบายอย่างเลยได้ไหมนี่นะมันเป็นไม้ที่อัดอั้นตันใจนะค่อนข้างง่ายเนี่ยเขาจะอึดอัดเนาะในการเหตุถามว่าเงินเย็นโมกเยนแต่ว่ามันขั้นไม้ง่ายอะไรมันจะอึดอัดเนาะก็คือเทเบิงหัวตัวนี้เนาะมันจะเป็นแนวต้านเนาะอ่ามันจะเป็นแนวต้านแล้วอ,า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 อา่า horizontal line ตนี้ใช่เนาะแต่ว่ามันจะพกขึ้นไปให้เก่าเนาะมันจะมีการกดตัวลงเป็นเขาเอื้นว่าเทนไลน์มันลงมาเนาะเนาะมันจะกดมาเรื่อยๆสิเนาะให้มันเป็นว่างานกับมีแห้งซื้ออยู่ในเทนขาลงเนาะอ่าตัวนี้เขาสังเกตได้่อนก่อนจะกล้าขายไม่ไงเนาะแต่ว่าก็เกือบเนาะหากว่ามีจังหวะนั้นน่ะโบมีคนตั้งขายเลยนี่เขาจะอันตรายที่สุดเนาะ โอเคคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเทจะจงทุนไว้จักพันหนึ่งเนาะไว้เทตออแล้วจะถอนป่ายมันเนะเาะพั่ร้อยห้าสิประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาเบิ้งคลิปหนาเนาะเทจะถอนไปขายเป็นจีบอยู่ในใบแนนเนาะเอาไว้คลิปหนาเนาะเขาจะมาโตกันเนาะสำหรับเทคนิคเทคนิคที่ทีนน่่ย เอ่ออนค้างว่าสู่กับตลาดสวิงเนาะก็ลองเอาไปใช้เบิ่งเนาะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์เนาะคือว่าวินเล็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโอ,เคเอะีคนเนาะทีนี้ไว้สำนิกรบา,บาย